รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของนางพัชรินทร์ กุตัน ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านโนนสว่างท่ากระบือ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า โรงเรียนบ้านโนนสว่างท่ากระบือ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่หนึ่ง บ้านภูผาม่าน ตำบลภูผาม่าน อำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่น เป็นโรงเรียนประถมศึกษา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสี่ คน และนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ คน ผลการปฏิบัติงานของนางพัชรินทร์ กุตัน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนสว่างท่ากระบือ ตามแบบบันทึกข้อตกลงในการพัฒนางานมีดังนี้ ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ได้ร่วมกันกับคณะครู บุคลากร และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับโรงเรียน จัดทำมาตรฐานการศึกษา แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี ตลอดจนปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา ภายใต้บริบทของโรงเรียน ความต้องการของนักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน สนับสนุนส่งเสริมให้ครูจัดทำแผนการเรียนรู้ และแผนจัดประสบการณ์ โดยเน้นเด็กและผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นการวัดผล ประเมินผลเชิงประจักษ์ ส่งเสริมใช้นวัตกรรม เทคโนโลยี มาใช้ในการจัดการเรียน มีการนิเทศภายในแบบกัลยาณมิตร ด้านที่สอง การบริหารจัดการสถานศึกษา ดำเนินการมอบหมายงาน โครงสร้างบริหารงานทั้งสี่ฝ่าย ให้กับคณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้ดำเนินการอย่างเป็นระบบ พัฒนาผู้เรียนผ่านกลไกของสภานักเรียน สร้างเครือข่ายผู้ปกครอง โดยสร้างกลุ่มไลน์ร่วมกับครูประจำชั้น เพื่อติดต่อสื่อสารกันอย่างใกล้ชิดและรวดเร็ว จัดกิจกรรมช่วยเหลือนักเรียน ตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้ได้รับโอกาสอย่างเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา จัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ผ่านกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมครูพระสอนในโรงเรียน กิจกรรมวันพระ และกิจกรรมอื่นๆ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียน ได้เรียนรู้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ และมีความสุข ด้านที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนมีแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานของโรงเรียน โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า และมีการนำไปปฏิบัติจริง บรรลุผลตามเป้าหมาย ผู้บริหารและคณะครู มีการริเริ่มพัฒนาสร้าง หรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูพัฒนาการจัดการเรียนรู้ตามแนว Active Learning ด้านที่สี่ ด้านการบริการชุมชนเครือข่าย โรงเรียนมีการสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์ โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี กับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ชุมชน และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ สร้างเสริมคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน โรงเรียนได้รับความร่วมมือในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา งานจิตอาสาทำให้โรงเรียนน่าอยู่ ร่มรื่น และปลอดภัย ด้านที่ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ นางพัชรินทร์ กุตัน ได้มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง เป็นผู้นำและมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูพัฒนาการจัดการเรียนรู้ตามแนว Active Learning เพื่อพัฒนาผู้เรียน นำความรู้ ทักษะ และนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำผลไปพัฒนาปรับปรุงต่อไป ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา นางพัชรินทร์ กุตัน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนสว่างท่ากระบือ ได้เสนอประเด็นท้าทาย เรื่อง การพัฒนากลยุทธ์ การบริหารจัดการ เพื่อส่งเสริมการพัฒนาการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี โรงเรียนบ้านโนนสว่างท่ากระบือ โดยมีการพัฒนางานตามขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ขั้นเตรียมการ มีการประชุมชี้แจงวัตถุประสงค์ และให้ความรู้แก่คณะครูเกี่ยวกับแนวคิดของการสร้างโรงเรียน ให้เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู แต่งตั้งคณะกรรมการ ผู้รับผิดชอบ ร่วมกัน วิเคราะห์ข้อมูล และวางแผนการดำเนินงานร่วมกัน สอง ขั้นดำเนินงาน ร่วมกันจัดตั้ง ศูนย์การเรียนรู้ครูเพื่อศิษย์ เพื่อร่วมกันพัฒนาผู้เรียน โดยใช้แนวคิด สร้างโรงเรียนให้เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ ทางวิชาชีพครู พัฒนาครูผ่านกระบวนการนิเทศ โดยมีขั้นตอนการนิเทศ ดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมเยี่ยมชั้นเรียน ผู้บริหารเยี่ยมชั้นเรียน เพื่อเข้าไปมีส่วนร่วมในการสำรวจสภาพปัญหา การจัดการเรียนการสอนของครู และร่วมกันหาแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกัน สอง กิจกรรมนิเทศภายใน ผู้บริหารและผู้ได้รับมอบหมาย ร่วมกันนิเทศภายในชั้นเรียนแบบกัลยาณมิตร เพื่อติดตามผลการพัฒนาผู้เรียนของครูผู้สอน พร้อมกับให้คำปรึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง สาม ขั้นตอนตรวจสอบและประเมินผล ผู้บริหารและคณะกรรมการที่รับผิดชอบ ร่วมกันประเมินผลการดำเนินงานตามประเด็นและเกณฑ์ที่กำหนดไว้ สี่ ขั้นปรับปรุงและพัฒนา นำผลการตรวจสอบและการประเมินผลมาวิเคราะห์ สรุปผลการดำเนินงาน และนำข้อเสนอแนะ เพื่อพัฒนาอย่างต่อเนื่องต่อไป ผลการดำเนินงาน ผลการประเมินตนเอง เอส เอ อาร์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของโรงเรียนบ้านโนนสว่างท่ากระบือ ปรากฏผลดังนี้ ระดับปฐมวัย มาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพเด็ก ระดับคุณภาพดีเลิศ มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ ระดับคุณภาพดีเลิศ มาตรฐานที่สาม การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ ระดับคุณภาพดีเลิศ ระดับขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพผู้เรียน ระดับคุณภาพ ดีเลิศ มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารการจัดการ ระดับคุณภาพ ดีเลิศ มาตรฐานที่สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ระดับคุณภาพ ดีเลิศ ผลการพัฒนาที่คาดหวังที่บรรลุเป้าหมาย หนึ่ง ผู้เรียน ร้อยละ แปดสิบสามจุดเจ็ดหก มีความสามารถในการสื่อสารผ่านระดับดีขึ้นไป สอง ผลการประเมินการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละสูงกว่าระดับประเทศ สาม โรงเรียนมีการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ให้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นและมีคุณภาพ ผลจากการดำเนินการตามประเด็นท้าทายส่งผลให้เป็นรูปธรรม ดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนมีการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ครูเพื่อศิษย์ เพื่อร่วมกันพัฒนาผู้เรียนโดยใช้แนวคิด สร้างโรงเรียนให้เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู สอง ครูได้รับการพัฒนาวิชาชีพครอบคลุมสามด้าน ได้แก่ ด้านการปฏิบัติตน ด้านความรู้และทักษะ และด้านการปฏิบัติงาน ส่งผลให้ครูสามารถพัฒนาการจัดการเรียนรู้ตามแนวทาง Active Learning และได้รับรางวัลจากการประกวด แนวทางการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า จำนวน สาม รายการ ดังนี้ นางรุ่งทิพย์บานดี รางวัลรองชนะเลิศ ระดับดีเยี่ยม การจัดการเรียนการสอน โดยสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ประเภท Live Worksheet นางทองสุขพันยางน้อย รางวัลระดับดีมาก การจัดการเรียนการสอน โดยสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ประเภท Live Worksheet นางอนุสลาหมื่นสา รางวัลชนะเลิศ ระดับดีเยี่ยม การจัดการเรียนการสอน โดยสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ประเภท สื่อคอมพิวเตอร์ช่วยสอน สาม นักเรียนได้รับการส่งเสริม พัฒนาด้านวิชาการความรู้ และทักษะชีวิตให้สมบูรณ์ พร้อมอยู่ในโลกแห่งอนาคต และใช้ความสามารถอย่างเต็มศักยภาพ มีความสามารถครบมิติ และจากการเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันทักษะวิชาการ ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า ครั้งที่ เจ็ดสิบ นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศจำนวน สาม รายการ ดังนี้ หนึ่ง การประกวดวาดภาพระบายสี นักเรียนที่มีความบกพร่องทางร่างกาย ระดับประถมศึกษา สอง การแข่งขันเพลงพระราชนิพนธ์ ระดับประถมศึกษา ประเภทชาย สาม การแข่งขันขับร้องประสานเสียง ระดับชั้นประถมศึกษา ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากร โรงเรียนบ้านโนนสว่างท่ากระบือ ยังคงมุ่งมั่น ตั้งใจ พัฒนาเด็ก และผู้เรียนให้มีคุณภาพต่อไป ขอบคุณค่ะ